สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ มาเล่น เกม ทำ น้ำปั่นกันนะครับ เริ่มจากการเลือกตัวละครนะครับ ตอนนี้ ก็ปล่อยมันไปก่อนนะครับ ยังไม่เกี่ยวอะไร ก็แค่ intro โง่ๆที่ทำให้ ตัวละครดูมีอะไรมากขึ้น แล้วครับจังหวะนี้ได้เวลาเริ่มงานวันแรกนะครับ ไออัลเบอร์โตของเราก็ได้เปิดร้านทำน้ำปั่นโง่ๆสีม่วงนะครับ ก็จะแนะนำให้รู้จัก ที่ ทำสิ่งต่างๆนะครับ เกี่ยวกับร้านน้ำปั่นนี้ โอเคนะครับ มาดูกันว่าลูกค้าคนแรกของเราสั่งอะไรบ้าง เขาก็จะสั่งสตรอเบอรี่ ใส่สตรอเบอรี่ ใส่วิปครีม ใส่ช็อกโกแลต ใส่ rainbow เชอร์รี่นะครับ แล้วก็ใส่ตามที่มันสั่งเลย ก็กดให้ตรงสีเขียวจะได้เงินเพิ่มนะครับ ก็กดไปเรื่อยๆ ขั้นแรกมันก็จะแนะนำวิธีการ โอเคนะครับ พอเราได้ปั่นเสร็จแล้วก็นำมาใส่วิปครีมนะครับ ตามที่มันสั่งเหมือนเดิม แล้วก็ใส่ช็อกโกแลต ใส่ rainbow นะครับ ก็มีสองอย่าง อย่างแรกก็ใส่ ช็อกโกแลตก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ rainbow นะครับ หลังจากนั้นก็ใส่เชอร์รี่ แล้วก็เอาไปส่งให้มันได้เลยนะครับ มันก็จะบอกว่าคุณทำได้ดีมากนะครับ เอาละจังหวะนี้มาถึงลูกค้าคนสุดท้ายของวันแล้วนะครับ มันก็เป็นการ sample ให้เราดูก่อนวันแรกว่า จะต้องทำยังไงบ้างนะครับ ลูกค้าคนนี้สั่งเป็น รสคุกกี้นะครับ แล้วก็ใส่ช็อกโกแลต แล้วก็ ปั่นเหมือนเดิม โอเค ตอนนี้ก็เอามาใส่วิปครีมเหมือนเดิมนะครับ ก็ทำวนไปแบบนี้ ก็จะได้ตังค์นะครับ อันนี้ไม่ใช่วิปครีม อันนี้คือขี้นะครับ แล้วก็ใส่ขี้เหลวเข้าไป นะฮะ ใส่ถั่วเลย แล้วก็โอริโอครับ แล้วก็ ลูกระเบิดครับ แล้วก็โอริโออีกอันนึงครับ แล้วก็โทนี่ก็จะบอกเราว่าอร่อยมาก เราก็ได้ตังค์มา สองจุดหกสี่ บาท ร้านวันนี้ปิดแล้วนะครับ ไม่มีลูกค้า Customer สอง Waiting ร้อย Building เก้าสิบเก้า Mixing ร้อย Topping แปดสิบห้า ต่อมานะครับ ก็มีลูกค้าคนใหม่ชื่อว่า Cover นะครับ แล้วก็มีเป็นรถบิดกิจใหม่ ไอพ่อค้าโง่ๆก็เดินเข้ามาแล้วนะครับ เขาก็จะสั่งเป็น รสใหม่เลยทันทีนะครับ เพราะว่าเขา ชอบกินถั่วนะครับ แล้วก็ใส่คุกกี้ แล้วก็ใส่เชอร์รี่ ตอนนี้ก็ทำ ใส่ หมอนนะครับ แล้วก็ไปปั่นเลยนะครับ เพราะว่า ผมตัดแล้วมาพากนะครับ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่า แถวบ้านมันจะไม่ค่อยสงบราบเรียบเท่าไหร่ โอเคนะครับ แก้วนี้เขาก็ใส่เบอร์รี่นะครับ ใส่เบอร์รี่กันหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปปั่นพร้อมกับไอ้แก้วที่แล้ว มันปั่นช้าโคตรจะช้าเลยนะครับ ไม่รู้ว่าปั่นแบบนี้มันจะเละไปกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วไม่รู้มันจะรับประสแตกยังไงนะครับ แล้วก็แก้วที่แล้วนะครับ มาใส่วิปครีมให้มันนะครับ เพื่อให้มันไม่ hardcore เกินไป ก็เราก็จะใส่ถั่วเพิ่มไปด้วย เพิ่มความ กระลุบกระหลอบนะครับ ให้กับไอ้ แก้วเบียร์กากๆอันนี้นะครับ แล้วก็ใส่คุกกี้ ใส่เชอร์รี่ที่ลอยได้ ใส่คุกกี้อันหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาไปส่งให้มัน แล้วมันก็จะบอกว่าน่ากินมากๆ แล้วมันก็ให้เงินเรามานะครับ แล้วมันก็ให้ โทษทีครับ กลืนน้ำลายอยู่นะครับ ไอ้เมื่อกี้ก็หัวหย่อยนะครับ มันมาสั่งบลูเบอร์รี่นะครับ แล้วมันก็สั่งไอศกรีมนะครับ แล้วทีนี้ผมก็ปั่นเสร็จแล้วนะครับ แล้วผมก็เอามาใส่วิปครีมนะครับ เพราะว่า เพราะมันกากเกินนะครับ หรือว่าครีมโกนหนวดไม่รู้นะครับ อันนี้ผมใส่ผิดนะครับ เพราะว่ากดผิดจุดนะครับ มันจะมี องศาในการกดนะครับ ไม่งั้นมันจะทำให้ มันจะเครื่องมันจะรวนนะครับ เพราะว่าผมใช้เครื่อง ห้าหมื่นทีนี้ รู้สึกมันจะไม่ค่อยตอบสนองดีเท่าไหร่นะครับ ก็เลย ก็เลยว่าเอาเป็นฟิล์มใหม่มาติดแทนนะครับ โอเคเข้าเรื่องไอ้อ้วนมันจะมาสั่งน้ำหวานนะครับ ผมก็ทำให้มันแล้ว ให้มันยืนอ้วนรอก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็ปั่นให้มันอยู่นะครับ แล้วก็ อีหัวใหญ่ก็ <laughs> โอเคเข้าเรื่อง เออผมก็ปั่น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 นะครับ แล้วก็มาใส่ถั่วนะครับ แล้วก็มาใส่ บิเนเน่นะครับ แล้วก็เชอร์รี่นะครับ แล้วก็เอาไปส่งให้มันนะครับ แล้วมันก็จะบอกว่า ไอ้อ้วนก็จะบอกว่าน่ากินมาก แล้วมันก็ให้ตังค์เรามาอีกแล้วนะครับ ผมได้ตังค์จนเบื่อแล้ว แต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะ เพราะว่าร้านมันเก่งเกิน แต่ว่าวันนี้ไว้เพียงแค่นี้ สำหรับสองวันก็เหนื่อยมากๆแล้วนะครับ สำหรับการปั่นน้ำโง่ๆ เอาประตูของเราก็แรงสอนไปที่เรียบร้อย สำหรับวันนี้ ไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ